สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วนะครับ กับบ่าวเก่งครับผม ก็คือเก่าครับพาเบิ่งไก่คือเก่าครับผม ท่านได้มีเวลาไป เข้าป่าเข้าดงอยู่ครับ ฝนตกครับผมช่วงนี้ นี่พาเบิ่ง ของแปลกครับ ไก่เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวพาเบิ่งครับ นี่ครับ มีตัวเดียวครับผม จาก กับ เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยออกไข่หมดแล้วครับ สีขาวตัวเดียวครับผมมีสีขาวตัวเดียว เป็นตัวผู้ครับ ตัวเดียว ของเราเลยครับ ก็สิลอง จับเอามาขึ้นคอนมั้งครับ ฝึกเป็นไก่ต่อเบิ่ง สิพอเป็นไก่ต่อได้บ่ มัด คอนขึ้นคอนตั้งแต่ มันน้อยๆพี่นะครับ นี่แหละ เอาขึ้นคอนเลย ขึ้นเร็วก็สิได้คุ้นเร็วครับ ขึ้นแต่น้อยก็ดีครับผม สิได้คุ้นคอนเร็วอันนี้ก็ตกสองสามเทื่อแล้วครับ แต่ว่าก็ยังบ่คุ้นคอนหรอกครับนี่ นี่ครับ สีมงคลครับผมสีขาวมีตัวเดียวครับผม เบิ่งแข้ง โอ้ขาวครับผม งามนะครับผมถ้าเบิ่งตอนใหญ่ เป็นลักษณะใด นี่ครับ ฝึกเป็นไก่ต่อครับ สิคือบ่ ก็บ่มีหยังหลายครับผมครับ มาถ่ายให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆครับผม เดี๋ยว คันมีเวลาไปถ่ายอิหยังแล้วสิอัปเดตลงให้เบิ่งครับผม ก็พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ